บุนบุนบุน เอาแกะเก้งเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้หน่อย ตั้งแต่บุนบุน บุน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 เอา ดูอ่ะ มาดู บุนบุนบุนเอ๊ะ บุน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  ไม่เล่น ไม่ต้องเล่น อืม บุนบุนบุนเอ้า ไม่ต้อง ปิด ปิดแล้ว มาดับไฟ ไอ้ต้องเอาชาร์จแบตก่อนนะ บุน บุน บุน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  บุน ไม่เล่น ไม่เล่น เจ็บแตก
เบส
ฮะ
เล่นกับใคร
นั่นกับแมว
ใช่หรอ
ไม่ใช่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ ดังๆ
I'm crazy ก็จริงก็จ้าดูเช I'm crazy ก็จริงก็จ้า
But
I'm crazy
but when
I've been to call me baby.
you call me
I know I got the only one.
อีกรอบหนึ่ง
No more
You say
โอเค I'm crazy ก็จ
cause you nothing I know what you done
ริ ง คูตุจ้า
but when
นั่นพูดเธอช้าล่ะ
but when
นางเป็นทุกคนมีเบอาเคยี
but when
ลาเป็นทุกค
you call me baby
นมี เบ I know I know the only one.
เหรอ ยิ้มหวานนะ ยิ้มดิ หัวเราะ ร้องไห้ ร้องไห้เสียใจหนักมาก ร้องอีก เสียใจ มองแรงดิโกรธโกรธ โกรธมองแรง โกรธ รักดิ น่ารัก รัก
รักนะ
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 รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักกันจุ๊บจุ๊บ
ร้องไห้ หัวเราะ หัวเราะ ร้องไห้ เสียใจ เสียใจ เออโดนแม่ตีทำไง ร้องไห้ไง <laughs> ร้องหนุ่มฟอสหล่อเฟี้ยวดิ
พอหลอกเพียง
ไงต่อ
ฮะ
หนุ่มฟอก่อนเร็ว มีผมคนเดียวก่อนเร็ว
แล้วผมคนเดียวทุกกอดจริงๆนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
ไหนไหนคนหล่อทำหน้าไง ไหนขอดูหน้าคนหล่อหน่อย
เอา
หนุ่มฟอด้วย
ผมขอหลบเพียวหนุ่มปอหล่อเพียวผมคนเดียวดีกว่าเดียว